สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราไปโตเกียวกันนะคะ วันนี้เป๊ปมีขึ้นชกมวยค่ะที่โตเกียวโอโมรินะคะ จะมีพี่เต๋ามีป๊าป๊ามีเป๊ปนะคะไปกัน4คนค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ สถานีรถไฟชิบะนะคะ เพื่อเรา จะขึ้นรถไฟไปที่โตเกียวกัน นี้เรามาถึงชิบะเอกินะคะ สถานีรถไฟชิบะ เป๊ปก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเติม เงินก่อนนะคะ ในบัตรรถไฟ เดี๋ยวเป๊ปจะ ตรงนี้ค่ะ
新宿駅にて発生いたしました人身事故の影響により大幅な遅れ、運休等が発生しております。7時3分発の各駅停車三鷹行き。
เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟคันนี้กันค่ะ ไปลงที่ชินางาวะนะคะ
เราพากันถึงที่สถานีรถไฟชินางาวะแล้วค่ะ แล้วเราจะไปเปลี่ยนรถไฟ ไปที่โอโมริเอกินะคะ
เรามาถึงที่สถานี โอโมริแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทางข้ามถนนนะคะ เราจะไปที่ยิมที่เราจะขึ้นชกมวยค่ะ ตอนนี้เราข้ามที่ทางม้าลายกันอยู่นะคะ
はい、あと15分で、計量終わります。あと15分で計量終わります。自分の試合の5試合前までには、
時間かかるんだったらもうやっちゃってもいい。
続きまして第23試合、ジュニア B クラスを行います。赤コーナーマックスファイティングスポーツジム、鹿島咲人、青コーナーマックスジム神谷優心。
この中から1枚よかったらサイン付きが入ってるかもしれない。でも同じ種類ですよ。大丈夫です。おめでとうございます。
ラウンドワン。
เต็ปชนะคะแนนนะคะ 8-5 ค่ะ พอชนะลงจากเวทีก็ได้ใบประกาศนียบัตร แล้วก็มาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกันนะคะ พอเราแข่งเสร็จขึ้นชกมวยเสร็จเราก็จะพากันกลับบ้านเลยค่ะ อันนี้คือชั้นข้างล่างละ เราจะพากันกลับบ้านแล้ว ที่สถานีรถไฟโอโมรินะคะ ที่โตเกียวค่ะ ถามเต็ปว่าเต็ปอยากกินอะไร วันนี้เป็นวันของเต็ป1วันค่ะ
これケンタッキーと KFC って何が違うの？
同じ。
พากันมุ่งหน้าสู่ชิบะค่ะ ถามเต็ปว่าเต็ปอยากกินอะไร เต็ปบอกว่าอยากกินคุระซูชินะคะ
บ้านเขา
เราพากันมาต่อรถไฟที่สถานีรถไฟโตเกียวค่ะ นั่งรอที่สถานีรถไฟโตเกียวเพื่อจะไปที่ชิบะ อันนี้ถึงสถานีรถไฟชิบะแล้วนะคะ
成田線は乗り換えです。本千葉蘇我方面、外房線尾張小原方面、小原行きは。
พากันมาถึงที่สถานีรถไฟชิบะแล้วค่ะ ออกจากสถานีก็จะพากันมุ่งหน้าไปร้านซูชินะคะ คุระซูชิกันค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ